สวัสดีค่ะ สาเหตุครูเบญสอบไม่ผ่านภาคกแต่ไปสอบภาคขและภาคคได้ จนหลายคนมีข้อสงสัยถึงความโปร่งใสของสนามสอบครั้งนี้ คืบหน้าครูเบญสอบติดพนักงานราชการทั่วไปอันดับที่ 1 เอกวิทยาศาสตร์ สพม.สระแก้ว แต่จู่ๆชื่อหายไปเป็นคนอื่นเข้ามาแทน จนต่อมาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.เปิดเผยว่าครูเบญคะแนนสอบไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งภาคก ภาคข และไม่ติด 1 ใน 10 ส่วนคนที่ได้ที่ 1 พบว่าคะแนนสูงสุดจริง ซึ่งคนดังกล่าวมีผลการเรียนที่ได้เกียรตินิยมและสภาพแวดล้อมหลายอย่างยืนยันน่าจะสอบได้จริง แต่ถึงอย่างไรเรื่องนี้จะต้องให้หน่วยงานที่เชี่ยวชาญตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้ง และให้ครูเบญมาร่วมแถลงด้วย แต่ครูเบญไม่สะดวกเพราะติดซ้อมรับปริญญา ทั้งนี้เกิดประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าทำไมครูเบญไม่ผ่านภาคกแต่สามารถไปสอบภาคขและภาคคได้ ซึ่งเรื่องนี้พบว่าการสอบภาคกของหน่วยงานดังกล่าวจะสอบพร้อมกับภาคขและภาคคไม่ได้สอบแยกเหมือนสอบข้าราชการที่ต้องรอให้ผ่านภาคกก่อน ตารางสอบมีดังนี้ วันที่ 7 กันยายน 2567 จะเริ่มสอบภาคกเป็นความรู้ความสามารถทั่วไปและความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติการปฏิบัติของวิชาชีพครู 50 คะแนน จากนั้นจะต่อด้วยการสอบภาคขคือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 50 คะแนน วันที่ 8 กันยายน 2567 สอบภาคคประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งสอบสัมภาษณ์ ส่วนนี้ก็มีอีก 50 คะแนน การประกาศผลจะประกาศในวันที่ 10 กันยายน 2567 ผู้ที่สอบผ่านจะต้องผ่านทั้ง 3 ภาคที่คะแนนไม่ต่ำกว่า60% ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ